คุณดี้นะครับ คุณดี้ปัทมาตอนนี้อายุ
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ แล้วออกกำลังกายเยอะจนไขมันเนี่ยเริ่มน้อยบริเวณใบหน้านะครับ การที่เราจะดูเด็กเราต้องมีไขมันร่วมด้วยนะครับ แล้วก็คุณดี้เนี่ยเริ่มมีมีหนังหย่อนนะครับ มีพวกไขมันน้อย แล้วก็มีคอลลาเจนลดลง แล้วก็มีหนังส่วนเกินนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องยกนะครับ ยกเนี่ยการยกก็ยกเป็นการยกทั่วหน้าเลย เพราะว่าตำแหน่งคิ้วก็ต่ำแล้วนะครับ มีรอยย่นในแนวขวางอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็มีเรื่องหนังบริเวณรอบดวงตาที่ที่มีความหย่อนและมีริ้วรอยค่อนข้างเยอะนะฮะ ต้องแก้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้เด็กขึ้นเราก็อาจจะต้องมีการเติมไขมัน มีดึงหน้าและคอนะครับ ดึงหน้าผากนะครับ แล้วก็เติมไขมันนะครับ แล้วก็ทำตาล่าง แล้วก็มี
แล้วก็
Bullhorn Lift นะครับ Bullhorn Lift จะทำให้ริมฝีปาก
คืออ๋อ
ช่องระหว่างจมูกกับริมฝีปากสั้นลง การที่มีช่องระหว่างริมฝีปากสั้นลงเนี่ยทำให้ดูเด็ก
แผลก็จะอยู่เหมือนทำจมูก อย่างเงี้ยค่ะ
คล้ายๆครับ แผลจะซ่อนมากที่สุดครับ
อืม